เช้านี้พัฒนันมาสวัสดีพี่น้องในมื้ออากาศหนาวหนาวค่ะพี่น้องจ๋า
อีหนู <laughs> อีหนูน้ำแข็งจับหลัง วันนี้หนาวนะคะ ติดลบสามค่ะพี่น้องจ๋า เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ มื้อนี้พัฒนันกับปีเตอร์สิได้พาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเบอร์โทรฟาร์มใดที่เขาขายฟางนะคะทุกคนค่ะ
อีเกิ่งดวงใหญ่ใหญ่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> อีเกิ่งเดือนดาวผู้สาวตำข้าว
พัฒนันจะพาพี่น้องไปเมืองคาวรานะคะ เฮามาหาเลาะเบิ่งมาพ้อแกะลงกินน้ำก็เลยจอด ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นกค็อกคาทูนะคะทุกคนก็ หลายหลาย
Don't move your hair.
เสียงฮ้องแตกสวดๆอยู่ค่ะ นกค็อกคาทูออสเตรเลีย ตัวสีขาวมีหงอนสีเหลืองตัวบักใหญ่นะคะทุกคนค่ะ พู้น ฮ้องเป็นบ่นๆอยู่พี่น้อง หลังจากเราขับรถมาจักหน่อยก็มาพ้อฟาร์มแกะพี่น้องเอ้ย ออนซอนแท้หญ้าเขียวขจีค่ะพี่น้องค่ะ
แกะมีความสุขมากๆเด้อทุกคนพุ่น มีหญ้าที่เขียวขจี ทั้งกินทั้งนอนพี่น้องเอ้ย
ค่ะ เมืองคาวราก็จะมีพื้นที่ราบหลายนะคะทุกคนค่ะ เหมาะแก่การปลูก อ่า หญ้านะคะ คนออสเตรเลียเขาเรียกว่าทองคำสีเขียวก็คือหญ้า หญ้าเลี้ยงสัตว์ที่จะมาเฮ็ดเป็นก้อนฟางขายนะคะ
ปีเตอร์ไปเอาฟางมานะคะ อ๋อ ไปซื้อฟางมาไว้ให้งัวค่ะ มันหนาวค่ะ มันต้องมีฟางนะคะ หญ้ามันก็เหลืองตายหมด มันหนาว มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง
หลังจากเราได้เบอร์โทรมาแล้ว ปีเตอร์โทรไปนะคะ เขาก็บอกให้ฟ้าวมาเอาค่ะทุกคนค่ะ พัฒนันบ่ได้ไปนำนะคะ ปีเตอร์โบกมือทักทายเรานำค่ะ พัฒนันไปเรียนภาษานะคะ ก็เลยบ่ได้ไปนำ เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือรถบรรทุกเรานะคะ ปีเตอร์เอาไปใส่แล้วก็ในการขนส่งก็ต้องให้ปลอดภัย ต้องรัดทุกสิ่งอย่างให้แน่นนะคะทุกคนค่ะ ฟางก็งามงามค่ะ
เฮ็ดคนเดียวนะคะนี่ เชือกรัดโยนไปฝั่งนั้นแล้วก็ล็อกฝั่งนั้นนะคะ How much, hun?
Uh, I don't know really know, honey. About two hundred and fifty dollars a ton.
Two hundred fifty.
Two fifty a ton, and there's probably about fourteen ton there.
อ๋อ ก้อนละ อ่า สองร้อยห้าสิบดอลนะคะ สองร้อยห้าสิบเหรียญ อ่า ประมาณสี่สิบก้อนนะคะ
ก้อนละสองร้อยห้าสิบเหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณถูกก้อนละประมาณเกือบหกพันนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ประมาณสี่สิบก้อนบนรถทรัคเรานี่ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสองแสนนิดๆนะคะทุกคน แพงอยู่ค่ะ ปีนี้เนาะ
ก่อเชือกไว้ค่ะ ไปซื้ออยู่เมืองที่พัฒนันพาพี่น้องไปเที่ยว อ่า สวน Japanese Garden นะคะ ที่สวนสงครามโลก อ่า ครั้งที่สองนะคะ แต่สมัยคนญี่ปุ่นสร้างไว้นะคะ นะคะ เมืองนั้นเขาเจ้า อั่น มันบ่หนาวเท่าเมืองนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า เป็นดินเป็นหยังมันก็จะดี มันบ่เป็นพื้นที่ภูเขาคือทางนี้เนาะค่ะเนาะ ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะพี่น้อง ฟางสวยงามคักค่ะ มันเป็นหญ้าอิหยังดอกพี่น้อง เป็นคือหญ้าหรือว่าเป็นคือต้นถั่วนี่เบิ่งจั่งหนึ่ง มันบ่เป็นหญ้าแบบเป็นข้าวคือ อั่น ตอเฟียงบ้านเราเนาะ ถ้าเป็นหญ้าแบบเป็นฟางต้นข้าวมันก็สิถูกค่ะ อัน อันก้อนอันนี้มันสิแพงแต่ว่างัวมันมักเนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บกว่ากันน่ะค่ะ อัน
ค่ะทุกคนคะ เราปล่อยให้ปีเตอร์เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ เลาก็สิย้ายฟางเข้าไปไว้ใน shed ค่ะ พัฒนันสิพาพี่น้องมาเก็บดอก อ่า กะหล่ำดอกไปผัดใส่ไก่นะคะทุกคนค่ะ เป็นแนวกินแลงนะคะ ปีเตอร์ก็กินค่ะ กินนำได้อยู่ค่ะ เกือบจะทุกชนิดเนาะ ว่าแต่บ่เฮ็ดเผ็ดนะคะ
หัวบักใหญ่เลยจ้า มาตัดผักไปเฮ็ดแนวกินจ้ะ
ผักก็งามต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง เสียงตัดว่าแม่นปั๊มต้นไม้ ว่ามันโค่นต้นไม้ <laughs>
ว้า อู้ เป็นไงค่ะ ฝีมือการปลูกผัก ฮึบ จั๊วะ ใบอ่อนๆมันเอาไปผัดกินได้นะคะ ฮึบ เราก็จะเอาใบมันไปทิ้งไว้ข้างนอกให้วัวเรากิน
ขั้นแรกเราก็ต้องหุงข้าวก่อนล่ะค่ะ Thai Jasmine Rice นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หุงข้าวหุงน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ซาวน้ำล้างออกจักสองสามน้ำพู้นล่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งค่อยสะอาดเนาะ ก่อนที่เราจะหุงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักที่เราเก็บมาจากสวนมาล้างทำความสะอาดค่ะทุกคนค่ะ ล้างให้มันดีๆนะคะ เพราะบางเทื่อมันก็มีทาก อ่า ติดมานำอยู่นะคะ ตัวทากน้อยก็มักมัก เราต้องล้างดีๆค่ะ พัฒนันจะผัดแค่ครึ่งหัวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งไปนะคะ ล้างเสร็จหั่นเสร็จเราก็เก็บขึ้นตะแกรงของเรานะคะ <laughs> แล้วก็มาหั่นหอมหัวใหญ่ ที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ เอาเป็นส่วนผสมไปนำกันพี่น้องจะได้แซ่บๆนำกันไปนะคะนะ หลังจากนั้นพัฒนันจะเอาเนื้อไก่นะคะ เนื้ออกไก่ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะทุกคน คือว่าเวลาเราเฮ็ดนี่ เราต้องเฮ็ด อ่า ให้หมดในครั้งเดียวนะคะ เราจะบ่เอากลับเข้าไปแช่ตู้เย็นไว้อีกนะคะทุกคนค่ะ พัฒนันจะล้างด้วยเกลือนะคะ ล้างเกลือสองเทื่อพู้นเด้อพี่น้อง ล้างขยำขยำเกลือแล้วก็เปิดน้ำใส่ นะคะ ล้างแล้วก็ ขยำขยำอีก แล้วก็เอาเกลือล้างอีก แล้วก็เปิดน้ำใส่ ขยำขยำล้างอีกนะคะ เพราะว่ามันจะได้สะอาดแล้วสีสันมันก็จะสวย กว่าเราอั่นบ่ล้างเกลือนะคะ ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เนื้ออกไก่นะคะ ล้างเกลือค่ะ เอาเกลือล้างนะคะ กลิ่นจะได้บ่ บ่เหม็นบ่คาวนะคะ สีก็จะได้สวยด้วยค่ะ
ค่ะทุกคนคะไก่ที่เราเอาออกมาจากช่องฟรีซละลายน้ำแข็งแล้วล้างทำความสะอาดเราก็ต้องฟ้าวเฮ็ดเป็นเมนูอาหารเราจะบ่เอากลับเข้าไปแช่ช่องฟรีซอีกนะคะเพราะว่าอ่าปีเตอร์บอกว่ามันจะทำให้ท้องเสียนะคะเพราะว่ามันมาโดนอากาศแล้วเราก็ต้องฟ้าวเฮ็ดอ่าประกอบอาหารนะคะทุกคน
อันนี้เราจะหั่นเป็นเต๋าเอาไว้ทำ อ่าบาร์บีคิวเด้อค่ะเด้อ อันนี้สำหรับทำบาร์บีคิว อันนี้สำหรับผัดกินเย็นนี้เด้อค่ะ อันนี้จะหั่นไว้ทำผัดกะเพรา <laughs> มันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้จะหมักก่อนเด้อค่ะ หมักซอสบาร์บีคิว เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้จะเป็นแนวกินแลงมื้ออื่นนะคะ <laughs> เรียบร้อย อ่า ครกอเนกประสงค์ <laughs> ครกไฮเทคไม่ต้องตำจ้า
Ready?
พอน้ำเดือดเราจะเอาผักไอ้ดอกกะหล่ำกับไอ้แครอทลงมาลวกจักประมาณให้มันสุกจักหน้อยนะคะ มันจะได้สุกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เวลาเราไปผัดค่ะ ลวกก่อนผัดนะคะ <laughs> สูตรพัฒนันเองเนี่ยละค่ะ อันนี้ก็คือปลาข้อใหญ่นะคะ <laughs> ปลาข้อใหญ่หรือว่าปลาช่อนแดดเดียวค่ะ ซื้อมาจากร้านเอเชียกันน่าจะใส่สีเนาะพี่น้องมันแดงเนาะ เป็นของเวียดนามค่ะ น่าจะเป็นของเวียดนาม ฉีดน้ำมัน ว้าว หอม ข้าวเราก็สุกแล้วนะจ๊ะ วับ ปิดแก๊สจ้า กระเทียมสับ หอยนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะ รสดีประมาณ หนึ่งช้อนชา แนวพานัว น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ชิมจ้า อืม อร่อย อร่อยแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ พัฒนันจะโรยน้ำมันงานิดนึงนะคะ ให้มันหอมค่ะ ว้าว ไปกินข้าวกันจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพัฒนันแล้วบ่มีแก้วมันมาสิแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อเฮ็ดแจ่วพริกผงเนี่ยล่ะไปกินกับ นะคะ พริกป่นเผ็ดนะจักหน่อยเด้อค่ะ ชูรสนิดนึง น้ำปลานิดหน่อย มะนาวหรือว่ามะนาวอืม บีบลง แล้วก็คนคนคน ไปกินกับผัดผักเนี่ยล่ะกับทอดปลาคอใหญ่เนี่ยล่ะพี่น้อง ซิมสิ อืม แซ่บ มากินข้าวแลงจ้า